ชยาสนาคตาโพทาเชตวามารังสวานังจตุสาจาสัพระสังเยปิเวงสุนาราสทาตานังคาราทยอโพตานาทเวสตินายกาสาเพปเตนติตามายาปนาเกเตบุเนสราสีเสปเตนติตโตไม่อำตัโตัวอำโมเทวิโรจน์สังโัวปเน ติโตไมฮะภุเรสาภะกุนาการอหะทะเยเมอนุรุตโตสาเรมโกโตอิจธาพิเนโกนันโยเตติภาคาสเมงโอคานานโนชวามะเกนอาพิเนสวันเนไมฮะกาโสมกาณาราคุโรกาสะโอจามหานาโมอุภาโสามาโสตะแกแกสานเตเตติภา ราคาสเมงสุริโยวะปานกโรอนเส้นดอนเสรสามปานดอนสบิตวอโมนิพงทาวโกมารคาสปอเทรมาเฮสสเจนวาวนาโกสไมหังวะนเนนิจังปเตธาสิกุนาการโรโบนโอังคุลิมาโรเจอุปาเรนันทเสวเดเทราปัจจิเมชาตานราเตติรกรรม เสสเสติมหาเถระวิจิตาสินัสาวกาเอเตเสติมหาเถระจิตตวันโตจิโตวรสาชลันตาเสระเตเจนะอาคมังเกสุสันติตาระตนาปุระโตอาสิตาคิเนเมตตาโซตะกังอาชากังปัจจโตอาสิวามีอาโุลิมารังกัางคานามวาระเปรตานาตานา tijasota kang aca sechana ase se sabaka rasanti ta china na nawa rasang yuta satapa kala rangkata wata beta desan cha ta kahiraja topo tawa ase sa winayayana to anan china te cha sa wasato me sakie ce cha พิหารันตังมะฮิตาเลสัตาปาเลนตุมังสาเพเตมหาัุริสาสะพายเจวามาโตโสโตรโตสุราโคชิตานุภาเวนะจิตุปาทวธานุภาเวนาชิตาริสังโกสานุภาเวนะจิตานุราโยสัทธามานุภาวะปาริโตจาราเมชนาปัญชะเด อิติปิโสว,วิเศเสอิอิเศส,เสพุทธนาเมิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอขออัญเชิญคุณแห่งพระพุทธเจ้าอันวิเศษคุณแห่งกระแสพระนิพพานอันประเสริฐซึ่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงสรรเสริญแล้วจงเป็นมหาวิภูสิตาพร์ ประดับด้วยมงกุฎทิพย์และเครื่องทรงแห่งพระเจ้ามหาจักรพรรดิครอบคลุมข้าพเจ้าตลอดการทุกเมื่อเธอ ชยาสนาคตาโพธาเชตวามารังสวานังจตุสาจาสังพะรัตังเกปิเวงสุนราสภาตานังการทโยอโพตานาทเวสตินายกาสเพปเตนติตามัยอัมมาะเกเตบุเนสราสีเสปเตนติตโตไม่ั้งตโวตโอทามโมทวิโลจเนสรัเตโ ติโตไมหาโุเรสาะกุนาการอดหาตะเยเมอนุรุตโตสาเรมโกตอชะตากินเอกอนันโยเตติภาคาสเมงโอคานาโดยวามะกเกนาพินเอกชาวเนไมหาคาโสานันทราบุโรกาสะโกจะมหานาโมอุภาโซวามาโซตะแกแกสันเตเตีติพา kat saming suriyowa papang karoin noa si sampanndooso pitoamu ni kutawawo akumaraaka sappo ter amahe si citawata koso pai hangwatan nenik can pateta